มา ทำไรไม่นึกไรไม่โอกะแกงส้มกันแล้วนี่มาเลยวันนี้แต่วันเราไม่ได้แกงส้มปลานะ วันนี้คือเราแกงส้มมึก ถึงอันนี้เราเจอหมูสับมาจากใต้ หมูสับนี้นะเรา ปรุงรสก่อนหมูสับนี้มีหลักผักชี มีพริกไทยดำเสียเม็ดแล้วก็หัวเทียมติ้มปั้นเลยแล้วก็ ได้ทอดปลาเกี้ยวไปเลยก็ย่ำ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 มักไปถึงออกมาจากใต้หมูนี่เลยเราจะใต้ไปได้เลยวันนี้เราจะมาแกงส้มกัน ซึ่งนี่ปลาบอกที่เราไปตอดได้ได้แต่วันก่อน ทำมาได้แล้วลากเกลือได้แล้วที่เรามาตอด นี่ สูตรเดิมเหมือนเดิมเลยครับเครื่องแกงส้ม สูตรเดิมเลย ดีบีแห้งดีบีรส อ่าวัวเทียมวอมคิดเดียวขี้มิน นี่เคยเราใช้ลงไปประมาณนี้นะทิม ทิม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  ไอ้ก็เครื่องก้าวกันอืม บอกเลยว่าอาทิตย์นึงมีห้าวันนะครับแกงส้มอ่ะ <laughs> นี่แกงส้มลาวครับแต่ว่าวันนี้เรามาแกงส้มในแบบฉบับของอาหารทะเลนะ ซึ่งพิเศษไปด้วยแต่ว่าเราใช้ได้เหมือนกันเอานี่มาเลยน้ำปรุงเนี่ย อ่าน้ำเราตั้งไว้ปรุงแล้วนะ เหมือนเดิมครับ เอาน้ำใส่ในเครื่องก่อน เราเอาน้ำใส่เพื่อละลายเครื่อง ปึ๊บ วันนี้พอดีเลิกงานกำบิดครับแต่ว่าข้าวคนเดิม ไม่กำไม่ตั้มไม่ดึกไม่ได้กินครับผม อืม ว่ำลงไปเลย อืมระวังจูดนะ ระวังจูดระวังจูดเอา
คนคนทำงานมันเพื่อได้นะ
มันทำมาแลถึง
คนใจแรงงาน
มางานหลักก็ทำมาล่วงทำมาถึงมาทำกินกันลาวครับ เพราะว่า เรากินไม่ได้ยิงกับแกงตุ้ง อันนี้มันร้อยว่าครับหาด้วยน้ำล้างครก ถึงเหมือนเดิมกับ สูตรเดิมสูตรใจบงการ ส้มก้ามเปียกไม่ได้ นี่เราซื้อมาที่บ้านนะครับซึ่งเราแบ่งครึ่งเลย ใส่แบบประมาณนี้ ว่างลงไป วันนี้เราแกงนวลจันทร์มาไล่ท่อมเลยนะ วันนี้เรามาแกง มึก อยากอยากอยากตายมู่มั้งล่ะ น้ำนังก็ใส่ไปเลยครับ อืม ซึ่งกันนี่บี อันนั้นครับไอ้ยาแกงร่มนี่ครับเป็นอะไรที่แบบว่า คือว่าถ้าว่าบีเบสเป็นแกงร่มเลยครับ โลโก้อะไรได้ได้หมดตัวมานี่เว้ย
มันถอด
หมูทอดไข่เจียว
มาถอดปลาบอกปั้นอะไร
อ่าอันในเรื่องนี้ปลาบอกที่เราทอดมาทอดได้มาได้เลยวันก่อน พอดีว่าอีไปทอดมาต้มลมนึงก็เอามาแกงร่มเนี่ยเรา แต่ว่าพอล่มล่มลงตรงวันเลยนะครับ ไอ้ตรงก้าบ้านเราปากลงลมลงตรงวันเลยถึงก็เลยไม่ได้ไปทอดได้ ก็เลยว่าเสียดายความสดนะครับ เอามาลากเกลือตอนเลยครับเดี๋ยว นาน
โอ้แล้วไฟขึ้นกับกักเลยลมพัดลีก็
เกลือแกงส้มนี่หยาดไอยาเลยสีแบบว่า เมื่อเมื่อนี่เหมือนเดิมทุกหม้อเลยนะครับสี ครับว่าเป็นอะไรเดี๋ยวไปวันมา อืม ซึ่งหมูนี่เราแว่พุ่งเหมือนกันนะ เราบากไว้ทักตามบังก็ได้แต่เดียวเพื่อว่าพอมันทุกกันคือมันจะปลิ้นออกมามันจะขยายตัวถ้าเราไม่บังกันเดี๋ยวมึกมันจะแตก แต่นี่หมูปานหม้อเม็ด นี่เรา เรายัดใต้ไปได้เลยนะ อ่า เอา ปรุงรสไว้ก่อนพอประมาณนึง ปรุงอีกเทศ เหมือนเดิมวางลงไป เกลือเราได้ลงไปนิดก่อนนะเกลือนะ วางลงไป เพราะว่าเคยมันเข้ม อยู่แล้ว ใช้น้ำตาลเพื่อตัดรส คือว่าถ้าเราแกงต้มข้ามเปียกันร่วนมากันเราจะได้น้ำตาลนะเพื่อตัดรสนะแต่ถ้าว่าเหมือนแกงต้มนาวแกงปลา บอกปลาอะไรแบบนี้คือเราจะไม่จะไม่ใช้น้ำตาลเลย ใช้น้ำตาลลงไปเลยก่อน อืม น้ำเริ่มปรุงแล้ว อ่าบีบี สมกำเปียกนิด อืม แกงส้มมึกหยัดทรายหมู ทอดปลาบอก อืมตึงไข่เป็ด เจียว อ่าแรงเลยพี่น้อง
ไปเที่ยวแต่ว่ามาวันนี้
ได้หอมสูตรไข่เจียวได้หอมลูกบ่าวติดใจนัดครับ อืมเพราะว่าเราเรียกว่า เราต้องงั้นไว้ก่อนนะครับนะเพราะว่าคือว่ามึก มันมันจะทุกไว เพราะนั้นเราแต่งรสชาติไว้ก่อนประมาณนึง ช่วงวันเลยครับลมลงบ้านเราอากาศเย็นลมแรงครับ ก็เลยต้อง อุ่นเครื่องกันด้วยแบบ เผ็ดร้อนนะคิด เพื่อให้ร่างกายมันอบอุ่นนะคิด อืมเนื้ออะไรก็ย่อยเป็นลาว
เมนูแกงส้มคุณหม้อแกงเล็บปะ
<laughs> ห้าวันกับอาทิตย์หนึ่งห้าวันยิงๆกับแกงส้ม กินได้อย่างยิงกับนึกเลยไม่ออก นึกออกเลยแกงส้มนั้นนะครับ อืม พอประมาณนี้นะ เราไม่ต้องให้น้ำมันเดือดจนเกินไปนะถ้าน้ำมันเดือดจนเกินไปเห็นว่าเราใส่มึกนี่ตัวเดียวคือพอน้ำมันปรุงเลยคือยาถ้าน้ำเดือดเกินนั่นคือว่าไส้มันจะรุดหมด นี่น้ำบ่บนบนนี่บ่
อืม
ว่างลงไปนะว่างลงไปคือเรียงลงไปเลยครับผม
มึกมันฮอตตัวเร็วเกินน่ะนะ
อ่ามันลดตัวบางทีซึ่งอันนี้หมูมัน
หมูมันทันทุกอ่ะ
มันซึ่งอันนี้มันนั่น ผมมันขยายตัวถึงอันนี้มันจะแต่งมันจะปลิ้นไหมนะปลิ้นหน้าปลิ้นหลังปุ่งแตกเลยแหละเลี้ยงมาเนี่ย
เต็มแม่
คือว่าเตมาก็มึกปุ่งแตก
เต็มแม่หม้อไหนตัวนี้
นี่คือว่าพอเราทำมันแบบนี้เลยนะเราเดี๋ยวไปต้มจืดก็ได้นะ เราไปต้มจืดคือเมนูโลกจอบเลยแหละคือเราต้มจืดแต่ว่าวันนี้คือว่า คนใหญ่ก็ก่อนแกงต้มก่อนครับ เพราะว่ามันเป็นเบสเดียวกันเลยหมูทับ เราปรุงรสไว้แล้ว ซึ่งเราก็เอาไปต้มจืดก็ได้ครับไปแกงจืดเอาไว้เด็กเอาไว้ลูกกินเล่นเนี่ยครับ แต่วันนี้ยังคือว่า แกงส้มครับ พอดี อยากลองเลยกันพอดีเราไม่เคยกินที่กันครับผมแกงส้ม มึกเหยียดตายหมูนี่ คือวันนี้จัดที่ครับจัดเต็มที่ เน้นทั้งหมูเน้นทั้งมึกเลยนะยังมัน อืมเห็นไหม
มึกสดอย่างแรงเลยวะ
มันรสเด็กๆเลยมาจากเรือโจกีลาพอนเลยครับตรงตรงมา แม่เกี้ยวไว้วัตถุดิบพารถตู้มาเลยครับผม อืม อาจจะเห็นเมนู ทะเลไล่วันตะกี้ลายตำเปือครับมีวัตถุดิบ หมูเรือตรองก่อนเราได้ไปกันนะ อืม ไอ้ยาเล่นนะพี่น้องเห็นไหมพอตกน้ำร้อนตึงไอ้ยามันเริ่มเด้งไง มันเริ่มเด้งมันเริ่มปลิ้นเลย ปิดกว้าไปแป๊บนึงอืม ถึงอันนี้ เรามาป้าลูกนาวไว้สักประมาณร่องว่าก่อน เดี๋ยวลูกนาวนี่คือว่า เราวายโรยหน้าเดี๋ยว โรยหน้าหอมๆเลยเดี๋ยว
นี่เกี้ยงเนาะ เอาเกี้ยงมา
มาได้ ดิบดิบลูกตุงลูกตุง เราทำกินกันเองครับ เราทำกินกันเอง ความอร่อยมาที่ร่องครับ ความรกรกทีนึง อืม นี่ ว่าอย่างว่านี่ปรุงโม่กินลาวนี่ตอนมาได้ตามตัวนี่เห็นหรือไม่นี่เห็นหรือไม่กับนี่ปลาทะเลสาบตรงข้ามบ้านเราครับ ผมมาเล่นได้เลยครับถ้าคนที่ว่าคือจะ คนที่ว่ามาลองกินนั่นนะครับนะ ทุกคนจะลืมไปเลยครับไม่ว่าปลาชนิดไหนครับที่ได้มาจากในทะเลสาบตรงข้ามบ้านเราเฮ้ยมันตุ๊บนี่ นี่เลยอ่ะอียานี่คือมันตุ๊บเลยนี่แต่เดี๋ยวพอเรา เราตอดไอ้บอกข้างนอกมันเลื่อมเลื่อมครับแต่เดี๋ยวถึงเรากินกับแกงส้มมึกอันนาน อืม เอ๊ะ อ่าน้ำเลยเริ่มเดือดเลย น้ำเริ่มเดือดเลย อืม แหล่งไว้ลาวเลยตะโกนต้องคนลาว อืม วันนี้ โต๊ะ เอ่อกดเลยอ่านคลิปไปเรียเมนูครับไม่ได้ทำบือครับก็ลุงโต๊ะหลบ อ่าอย่าจะวันเลยเอออยากกินแกงไรบอกเดี๋ยวตักไปให้ เราทำกันนุกๆเราเราไม่ได้กาดหวังครับแต่เราทำกินกันอยู่ทุกวัน เราก็เลยตายนุกๆในที่ที่ที่บ้านก็ผมว่าการทำกับข้าวนี่มันก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะ ไม่อยากให้เดือดร้อนนี่ตะเล่งอืม เราก็ อ่าแล้วแต่ว่ากันไปตามเราตัวเจ้า
เรื่องมันเรื่องมันมือหลันมาตก
ไม่รู้นี่ผมก็ กดในอ่านนึงกันนี่มันทำให้คิดเราต้องหลบไปครับถ้าเราไม่หลบมันคือว่าบินได้ ก็เลยว่าเออต้องหลบทำไมทำไมทำไมบื้อ เมนูอยู่ในหัวเพียบ อีกินไรนี่บอกมาเดี๋ยวทำให้เล่ ทำในรูปแบบของ สูตรของใจบงการฟาร์ม อาจจะไม่เหมือนใครนะ แต่ก็พอกินได้ ทำได้ทำทำได้หมดครับ ขอมาได้เลยแต่ก็อยากเลยว่าเออแกงไรเอาไว้ให้ผมเล่ที่ดิเพื่อว่าได้ไปทำตามเลยบอกได้หมดครับ
ขึ้นดีจริงทันนี่
อืม เรา
มาลมมันลมมันไอ้นี่ล้างกันนะ
มัน เราแกงตานเหมือนที่บอกกันนะว่ามันน้อมมันเลยครับ
ลม ลม ลมโฟลมามันมา
แกงตาน แก๊สมีครับมีทั้งหัวเล็งทั้งหัวใหญ่เลยครับแก๊สในบ้าน แต่ว่า มันได้ฟิวกัน
ทำตาตอนหัวว่านะ
อ่ามันได้ฟิวกันครับมันได้ฟิวได้ไม่ได้ว่ากำกำมือ เหมือนเด็กได้เล่นไฟเลยครับยิ้มแกตายไปเนี่ยเด็กได้เล่นไฟ เฮ้ยได้ยินเสียงอ้อมเลย อืม อันนี้เราต้องตั้งให้พอประมาณนึงเลยนะบอกว่าคือนึงมึกกลางนอกันมันอาจจะทุกเลยกับยิงกันเลยนะแต่ว่าเราต้องนึกถึงหมูข้างในกัน แต่ว่าบางคนนั่นคือเขาจะเอาไปนึ่งก่อน อ่าเขาเอาไปนึ่งก่อนนึ่งเอามาแกง อ่าแกงแป๊บเดียวคือมันก็ทุกเลย แต่ว่าเราเราไม่ชอบครับก็เราเราชอบกินเวียนหน้าครับ คือมันได้ความสดมันได้ ความหวานมันพิษครับ เราก็เลยเนี่ยเราก็เลยเลือกวิธีการมันนี้ หนึ่งเลยไม่ว่าแกงร่มอ่ะ ได้ไงไปนั่นวะ อืม เราก้นบบเราเย่เย่เบาๆนะเดี๋ยวพุ่งมันพุ่งมันอีแตกไม่ใช่เลย เหมือนเดิมครับ คอนเซ็ปต์เดิม เน้นเนื้อไม่เน้นปัก แกงร่มไม่ได้ปักนะครับ ปักไว้นอ
พี่ติ๊กโตอ่ะ
ไม่บือ ป้อมมืดเลยเลย ซึ่งตัวเดียวเรามาชิมรสแล่นะ เรามาชิมรสอีกที่ก่อนเราเล่ว่าเออขาดเลืออะไรซึ่งเราปล่อยใจกันนี่ซึ่งอันนี้พอเราเล่ว่าหมูสุกก็คือเรายกได้เลย เพราะว่าไอ้นี่มัน มันไม่ได้ทำกันอยู่ที่มึกกับมันอยู่ทำกันอยู่ที่มึกไอ้หมูดู
ชิมน้ำโชว์เนาะ
ไฮยาแกงส้มนี่จ้ะนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่านะ แต่ว่าเป็น เมนูที่ว่าผมว่าผม
จำนานเลย
จำได้เลย <laughs> จำได้แต่เบื่อว่านะเพราะว่าอาทิตย์นึงเนี่ยแกงส้มนี่เราได้
อ่ะ อาทิตย์หน้าวัน
อาทิตย์นึงแกงเนี่ยตั้งไม่รู้กี่กี่วันเลยแกงส้มมาอาทิตย์หนึ่งอ่าเร่ต้องมี เราแกง
แต่แต่ว่าตอนอายุน้อยๆไม่ก็ยอบนะแกงร่มนะ
มันเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องนึงกันเลยเรื่องเป็นอีกตัวชีวิตนึงว่า
อืม
บางที่เราแก่ไปเลย
อืม
แต่ก่อนเราไม่กินนะพักเราไม่กินเลยเนี่ยอยู่ถ้ากินข้าวไม่พักนอนนี่คือยาเราเนี่ย บางที่บางอย่างเลยตอนเด็กเรากินไม่ได้อะแต่ว่าพอว่าเราใหญ่ขึ้นมาเห็นไหมเรากลับชอบอะ
อืม
บางที่ อ่าแต่ก่อนก็ได้ปักจีมันในโลกกินแม่เอ้ยเกี้ยออกกันตายโอ้ แต่ว่าผมมาในยูกันมาบอกว่าโนปักจีรถน้ำร้อยเนี่ยเห็นไหม ตอนคือเป็นหนึ่งเครื่อง บ่งบอกว่าเออ เราแก่ไปแล้ว
นี่เดียวเมนูข้าววัวที่นู่นถาหลกนี่ที่ตรง
มันเดี๋ยวเมนูข้าวอันนี้เราทำกินกันเลยนะครับนะแต่ว่าคือเราไม่เคยได้ใต้อะไรอย่างเป็นทางการเลย
อืม ถาไปบัวนี่ที่
คือเป็นสูตรลับเลยลุยนี่ครับเมนูที่อยู่ในหัวครับเยอะแยะไปหมดครับ มีสูตรไก่ใต้น้ำนู่นนี่นั่นเมนูปากีสถานเลยเรามีเลยเราคือเราทำกินกันบ่อยครับเราทำกินกันเองครับ เราทำกินกันเอง ตรงเนี้ย อืม พอเราเล่ว่า รสจัด ได้แล้วก็คือบีบส้มนาวประมาณสองฟ้าครับ ส้มนาวนี่คือเราได้ความเปรี้ยวจากส้มขามเปียกเลยนะพอเราพอเราแกงส้มขามเปียก แต่ว่าส้มนาวนี่คือเราบีบให้ได้ความหอมครับ อันนานโรยหน้าไปเลยไหม อืม
แต่งกลิ่นนะ
พอบีบส้มนาวลงไปถึงก็คือว่ากลุ้งกลังกลุ้งกลังเลยเนี่ย ความหอม อืม อืมเนี่ย แต่กล่าวแล้วอยู่ลาวว่าข้าวก็วุ้งเร็วอืมถึงถอดปลาเดี๋ยว อืมเนี่ยครับ แกงส้ม